สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พวกเรา
นักแสดงจากเขมจิราต้องรอด
รอดแน่นอนรอดแน่นอนอ่ะแนะนำตัวกันหน่อยดีกว่า
สวัสดีครับ ผมน้ำปิงนภัสกรปิงเมืองครับ รับบทเป็นเขมจิรา
สวัสดีครับผมเฟิร์สวันวรรณกร
อ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมไม่เรียง
อ๋อได้ได้
จะตัดไปตัดไป
สวัสดีครับ เก่งหฤษฎ์ครับรับบทเป็นพ่อครูพรันครับ
สวัสดีครับเติ้ลมาติมันครับ รับบทเป็นชาญวิทย์ครับ
สวัสดีครับเฟิร์สวันวรรณกรรับบทเป็นด่างครับ เอ้ยรับบทเป็นเจตนาครับ
เฮ้ย
ถูกแล้วเอ้ยครับผม
ที่เขานั่งกั้นไว้เพราะว่าจะเล่นมุก
อ๋อเขารออยู่เหรอ
รออยู่
บอกแล้ว
เก็บทรง คุมโทนหล่อ
อ๋อคุมโทนหล่อครับผม
ทุกวันอยู่ยาง
วันนี้ อี พี สอง
วันนี้
ครับ
ใช่
สอง
แต่ อี พี หนึ่งนี่คือแบบโอ้โหทำลายแตกแตนมาก
ขอบคุณมากเลยครับ ได้ได้ดูหรือยังฮะ
ดูสามรอบ
ว้าว
สามรอบ
จริงหรือเปล่าครับ
ใช่มาดูแล้วหลับไม่ใช่เพราะว่ากลัวผี
อ่าก็คือ skip หมดไอ้ที่เป็นผีก็เลยดูสามรอบ
แล้วสรุปที่เหลือมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะที่ไม่มีผีอะ
ขอบคุณนะไม่เพราะว่าดูไอ้ฉีอี้ไง
อ่า
มันเต็มเต็มใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อี พี หนึ่งเนี่ยเราแบบเทรนมาทุกอย่างมา เรามีอะไรอยากจะบอกแบบตัวละครของเราไหม
อืม
ไปเลยเจตนาก่อนเลย
เริ่ม
โอ้
น้องด่างก่อนเลย
น้องด่างโอ้ยอยากบอกเจตนาเหรอ ก็อยากบอกว่า เก่งมากแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้ engage เราเนี่ยดีขึ้นมากๆ
เออ
เออ คือบอกต้องบอกเลยว่าเจตนาในซีรีส์นี่คือน่ารักมาก นี่ไปชมตัวเองซะแล้ว ไปชมตัวเองซะแล้ว ครับผม
ต้องยอมคนชมเขาเยอะจริง
เออ
เฮ้ย
แต่เขาเขาเล่นธรรมชาติมาก
เขาดี
โอ้ยขอบคุณครับ
เล่นเป็นตัวเอง
ครับผม
ครับผม จบอันนี้จบยังฮะ
จบแล้ว
จบจบแล้ว
จบแล้วด้วย
ไป
เอาชาญวิทย์อยากบอกอะไรชาญวิทย์
เออ
ก็ชาญวิทย์นะครับ ออกเยอะๆหน่อยออกเยอะๆหน่อย
แป๊บนึง
อันนี้บอกใคร
บอกชาญวิทย์บอกชาญวิทย์
เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา
ไม่คืออยากเห็นไงเราอยากเห็นเราอยากเห็นแบบเออก็ถึงออกไม่เยอะมากเท่าไหร่แต่พูดหน่อยพูดหน่อยเอออย่างน้อยพูดหน่อยก็ดี อันนี้บอกชาญวิทย์บอกชาญวิทย์
แท็กเลยไหมล่ะ แท็กเลยไหมล่ะ
ร้อนหนาว
สายตาแค่มาแบบใช้สายตา
ใช้สายตาอ่ะเดี๋ยวเจอกันนะครับชาญวิทย์
เออ
อ่ะ
พอคู่ไป
พ่อครู
พ่อครูเหรอฮะ
วันไหนเนี่ย
พ่อครูคะ
ก็ออกมาเยอะๆหน่อย บอกว่าครูออกออกมาเยอะๆหน่อย
โอ้ยขนาดออกมาเท่านี้ก็
เอออันนี้ขนาดออกมาแค่นี้
บ้านเมืองถล่มทลายแล้ว
ถล่มทลายนะอ่ะ
ครับ
พอๆกับพี่เติ้ลเลย ครับก็อยากอยากบอกว่าเอ้ยขอบคุณมากที่ทำให้ engage เราดีขึ้นเยอะเลย
เฮ้ยแล้ว
ก็ผมหนึ่ง
ก๊อฟนี่ก๊อฟนี่ต่อเลยเหรอแล้วหนึ่ง
เหมือนกันความรู้สึก
เหมือนกัน เหมือนกัน
อ่าโอเค
เออก็ก็ขอบคุณขอบคุณพ่อครูพลันที่เอ่อทำให้ผีสาวทุกคนนะครับก็ออกมาปรากฏตัวในตอนกลางวันได้
เออ เออ
ใช่
ดีไหมนี่
เลยใช่ไหม
อะไรนะครับ
นี่เป็นเพราะพ่อครูเลย
ใช่ปกติเราจะมีความเชื่อว่าผีเนี่ยจะออกมาตอนกลางคืนใช่ไหม
อืม
แต่เดี๋ยวเนี้ยผมไถไทม์ไลน์เนี่ยคือออกมากลางวันเยอะมาก
อ่าเราเป็นคนเรียกผี
ครับก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่
เสียงเริ่มอ่อยเออ
น่ากลัว
อ่ะ
ก็ขอบคุณนะครับ เข็มจิราที่ทำให้ engage ขึ้น
เออได้มาตรงเดียวกันหมด
มันคือเรื่องจริง
มันคือเรื่องจริง
ไม่ไม่แต่ว่าขอบคุณตัวละครที่ที่เลือกพวกเรามาเล่นเหมือนกันเพราะเชื่อว่าตัวละครเขาก็เลือกของเขาแหละ
ใช่
แล้วก็ทุกตัวละครเลยแล้วก็ที่สำคัญเลยขอบขอบคุณที่เอ่อให้โอกาสให้เราได้แบบ explore ตัวเองขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณตัวเองด้วยเพราะบทเนี่ยมันค่อนข้างไม่ใช่น้ำปิงขนาดนั้นเหมือนกัน หมายถึงว่าเรายิ้มสดใสตลอดเวลาแต่ในเรื่องเราแทบจะยิ้มแค่แบบ
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นมันคือ
ครับ
มันคือการที่เราได้เหมือนเจออีกตัวละครหนึ่งในในตัวเอง ซึ่งก็เชื่อว่าใน อี พี ต่อๆไปก็จะเห็นน้อง แล้วก็ได้ได้เห็นมุมอื่นๆของน้องมากขึ้น
ครับ
อี พี หนึ่งนะครับทุกคนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งฟ้าวตัดสินนะคะว่าเข็มจีราเนี่ยกลัวผีไม่จริง
อืม
ก็ให้ลองดูก่อนให้น้องอาบน้ำก่อนว่า
อาบน้ำด้วย
อาบน้ำก่อน
เดี๋ยว
ให้น้องอาบน้ำก่อน
อืม
เพราะว่าน้องเจอผีมาแล้ว ยี่สิบ ปี อาจจะ
เออ
ตกใจแรงมากไม่ได้ต้องเก็บส่งอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็หวังว่าจะให้กำลังใจเข็มจีราแล้วก็ทุกตัวละครไปอีกทั้งตลอด สิบสอง อี พี เลยครับ
อ่าแค่ อี พี หนึ่งก็แบบนี่แล้วเนาะ
ครับ
โอเค จริงๆ อี พี หนึ่งอะมีคนแบบพูดถึงเยอะมาก หลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ อย่างเลย แต่อีกอันหนึ่งที่คนพูดถึงก็คือเจดเข็มเออคนนี้
เจดเข็ม
เจดเข็มคือแบบเนาะอยากจะรู้ว่า คนข้างหลังอยากจะบอกอะไรกับคนในเรือนี้
ครับ
คนข้างหลังเอาสองคนนี้แหละ
ผมอยากบอกว่าอย่ารีบตัดสิน
อ่า
มันแค่ อี พี หนึ่ง
เออ
เออ มันแค่ อี พี หนึ่งนะ ก็ใจเย็น
ครับ
เรือเดี๋ยวล่มเอา
เอ
เออลมไม่ได้ง่ายหรอกเนาะ
ไม่ล่มง่ายๆนะเอาจริง
เออเขาก็ดูแบบ ยอมอยู่ในเรืออยู่นะสองคนข้างหน้าเนี่ย
สองคน
เออเขาอยู่ในเรือด้วย อ่ะพ่อครูอยากจะบอกอะไรคนในเรือลำนี้บ้างคะ
ก็ก็อยากอยากจะบอกว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเรือกระดาษ
อืม
แต่ในอนาคตข้างหน้า ก็ก็ยังจะเป็นเรือกระดาษอยู่ดี
เออ
เอ้า
ครับ
เออ
ก็ได้
เรือกระดาษโตไปเป็นเรืออะไร
ฮะโตไปเป็นเรือกระดาษที่เปียกเพราะว่าโดนน้ำ
ใช่
น้ำมนต์เหรอ
น้ำมนต์เอาน้ำมนต์ไปสาด
เออเรามั่นใจว่าไม่มีอยู่จริง
ไม่มีไม่มีฮะไม่มี ผมเชื่อผมเชื่อแบบนั้น
เออเดี๋ยวถ้าเกิดว่าแบบ พอชาญวิทย์เขาเริ่มพูดเยอะแล้วอะไรเงี้ยเออ
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะออกมาปกป้อง
เออ แรงไหม
อะไรนะฮะ
แรงกว่าไหม
หมายถึงว่านี่นี่เหรอฮะแรงแรง
อืมนี่นี่
เออ
แรงกว่าไหมนี่ต้อง
ขิงหน่อยไหมขิงหน่อยไหม
คือไม่ไม่แน่ใจว่าแรงกว่าไหมแต่อยากให้แบบคนดูเป็นคนตัดสิน
เออ
ว่ามันว่ามันแรงไหมคือเราตอนเราเล่นเราก็รู้สึกว่าเราก็กัดกันอยู่ตลอดเวลา ก็เลยไม่รู้ว่าคนดูจะชอบไหมแบบ
อืมอืม
คู่ที่กัดกันตีกันอยู่ตลอดเวลา
ในเรื่องเท่านั้น
ในเรื่องเท่านั้นในเรื่องเท่านั้น
ส่วนชีวิตจริงนั้น
ชีวิตจริงนั้นไม่เคยมีใครทะเลาะกัน
จริงเหรอ
เออจริงๆมันมีซีนที่แบบเหมือนประมาณว่าเออเขาอยากให้น้องเขมอ้อนอ้อนพ่อครูถูกปะเอออ้อนแบบว่าเออมาช่วยชีวิตแบบช่วยทีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แต่พอเราเจอสายตาปุ๊บก็คือไปต่อไม่ถูก
ใช่ครับ ไปต่อไม่ถูกเท่าไหร่ เพราะว่าค่อนข้างเกินความคาดหมาย
เออ
คือเขาอะใช้เขาเปิด ulti ใส่เราอยู่แล้ว
อืม
ตอนนี้เขาถอดแว่นออกมา เพราะว่าก็ได้ข่าวว่าเขาไม่ค่อยถอดแว่นให้ใครเห็นอะไรเงี้ย
อืม
กลัวแบบไปหว่านเสน่ห์ใส่คนอื่น แต่พอเจอเราก็ถอดแว่นมาเปิด ulti เลยปึ้ง
เออดูมีใจป่ะ
ผมว่าเขามีใจ
เออต้องมี
ยังนะอันอันนั้นยังไม่ใช่ ulti อันนั้น
ยังเหรอยังเหรอ
อุ้ย
อันนั้น skill
spoil ปะ
skill ติดตัว
อันนั้น skill ติดตัว
skill ติดตัว
โอ้ยแค่นี้ แค่นี้เขาก็คนโดนเสน่ห์คุณทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว
เออฟังดูห่วงห่วงอ่ะ
ก็ไม่นะครับ
เหรอ
ไม่นะครับ
เออเราเราลองทำหน้านั้นใส่พ่อครูหน่อยไหม
ทำหน้านั้นเหรอ
ซ้อมมาทำหน้าอ่อนๆเนี่ย
ทำหน้าอ่อนๆโอ้ยเขาจะเห็นใจผมเหรอ
อืม เออ
ทำไงนะเจด
ต้องลอง
อ่าก็นี่ไงทำเนี่ยมีกำแก้มป่องแล้วก็ทำตาโต
เออ เออยังไงสิ
ให้เขาทำสิ
อันเนี้ยเดี๋ยวทำสิ
เออทำ
ทำใส่พ่อครูหน่อย
ช่วยหน่อยได้ไหมครับ โอ้ยอย่าทำอย่างนี้เลยครับ
ไหวไหมคะพ่อครูไหวไหมคะเจอแบบนี้ไหวไหมคะ
อะไรนะฮะ
เจอแบบนี้ไหวไหมคะ
พ่อครูเหรอฮะ
เนอะพ่อครูไหวไหมอ่ะพ่อครูก่อนนะพ่อครูก่อนพ่อครู
พ่อครูผมว่าพ่อครูไหว
อ้าวแล้วแล้วเก่งนี่คือไหวไหม
ฮะ
พ่อครูไหว
เก่งนี่ก็ขอไปคิดดูก่อน
เออ
เออ
ไหวหรือเปล่าไม่รู้ จริงๆอะตัวละครเหมือนยังออกมาไม่หมด
โอ้ย
โอ้ยก็ยัง
อันนี้แค่
มีตัว secret ที่หลายๆคนรอลุ้นอยู่
สามสิบ
ครับ
อุ้ย
รู้ไหมว่าเขาเดาเขาเดากัน เราเคยเข้าไปดูไหมว่าเขาเดากันว่าเป็นใครอะไรเงี้ยตัว secret นั้น
เคยเห็นอยู่
ก็ก็เห็น
ที่จริงตัว secret เยอะมากเลยจนไรู้
เยอะมากเยอะมากฮะ
เอา secret แบบ secret แบบใกล้ออกแล้ว
อุ้ยใกล้ออกเหรอ
อืมใกล้ออก
ใกล้ออกเหรอ
secret แบบใกล้ออกอะ
อ่าใกล้ออก ยัง
ยัง
ยังอะไร
ยัง
ยัง
ยังไม่ออกยังไม่ออก
ยังไม่ได้ดูเราเลยไม่รู้
ยัง
เราเลยไม่รู้ว่าจะออกมายัง
จะออกมาหรือเปล่า
เพราะว่าเราเราตกลงทางใจกันไว้ว่าเราจะดูพร้อมกันกับทุกคน
อืม
พี่พี่ๆแฟนคลับด้วยพวกเราด้วยอะไรเงี้ยครับเพื่อเพื่อให้ได้
ใช่
feel ไปพร้อมกันเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าเวลาที่เราเล่นเทนเล่นอะไรเงี้ยมันคือความรู้สึกเราจริงๆ
อืมอืม
ไม่มีการมาเตรียมมาอะไรก่อนคือยังไงอย่างนั้น แต่ว่าที่สำคัญเลย
แต่เรา spoil หน่อยไหม spoil หน่อยไหมตัวละครลับเนี่ย
ตัวละครลับจริง ๆก็มีหนึ่งหนึ่งตัวละครที่คิดว่าคนน่าจะอยากดูมากที่สุด
อ่าก็คือ
พูดไม่ได้อีกอะ
ผมแอบขนลุกเลยนะเมื่อกี้ผมแอบขนลุกว้าบเลย
นะเพราะว่าเฟิร์สเนี่ย
เพื่อน
ไม่เอาจริงเขาก็ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ตัวละครรับอะไรอะไร
แต่ว่าแต่ว่าถ้าเปิดออกมาแล้วว้าวซ่าแน่นอน
ว้าวซ่า
ไทม์ไลน์แตกแตน
เพราะเขา
ใกล้ตัวมาใกล้ตัวมา
ใกล้ตัวไหมเขาจริง ๆเขาค่อนข้างเป็นเป็น feel แบบอินเตอร์นิดนึง
เฮ้ย
ไม่ไกลไม่ไกลบ้านเราอะไรเงี้ย
จริง ๆเขาทีแรกเขาจะไม่รับเล่นเรื่องนี้ เพราะว่าแบบเขาทำธุรกิจอยู่ที่สิงคโปร์
อืม
Oh really?
Yeah.
แล้วเขาพูดไทยไม่ค่อยชัดด้วย
ใช่ใช่
อืมก็เลยแบบ
โอ้ Singapore, yes.
ลำบาก
แต่ว่ามาเล่นเสียง
คือด้วยความใช่ครับต่าง
ยอมมาเล่น
ชาติ
เพราะเพราะอะไรเพราะอะไรเขาถึงรับเรื่องนี้เนี่ยมันต้องมันเพราะอะไรอ่ะ
ลูกครึ่ง
เขาบอกพ่อครูหล่อ
อ่า
เจดอย่าไปยอม
นะ
อย่าไปยอม
ไม่เขาบอกว่าเขาชอบน้องเจด
เอ้ย
พี่ด้าน
อ่ะ
เฮ้ย
พูดไปเรื่อย
มีมีคนแบบเลิกลากแล้วก็เดี๋ยวรอดูว่า
รอดูครับ
พเปิดตัวละครลับนั้นมาแล้ว
แต่แอบแอบ spoil ว่า
เอ้ย
เขาเขาค่อนข้างแบบ เป็น cast ที่ใช่มากๆสำหรับ
อืม
อืม
สำหรับ cast นี้แล้วก็ที่สำคัญคือเขาเขา is บทมาก
เออ
is บท
มีใครอยากจะพูดแบบว่าตัวอักษรตัวอักษรย่อหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะ
Is character มาก
น้องหลอนย่อเหรอ
ไม่ได้นะ ไม่ได้เลย
ไม่ได้นะน่าจะไม่ได้
อันนี้อาจจะยัง
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะ
อาจจะยังนะอ่าไม่เป็นไรเออแอบเห็น แอบเห็นอ่าน้องฮาร์ดวงบัสเนอะ
ครับ
เขาลง แล้วพี่เก่งก็บอกว่าอะไรนะ อยากจะแบบท่องแฟนชาน
ครับ
แทนแล้ว เราเลยอยากฟัง พี่เก่งพ่อครูท่องแฟนชานหน่อยสิ
มา
เอาละเอาละ
จริงเหรอ
เจนซีเจนซีต้องได้
ยังไงสิคุณลุง
ท่องแฟนชานปราบผีอ่ะ
อ่าเริ่มเริ่มจากชื่อน้องอะไรนะ
ทศพล
ไม่ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่นี่นนงเดช
ไม่
ใช่ไหม
เอาดี
ได้ไหมอ่ะลองท่องแฟนชาน
อะไรนะพระสุวีมาคิดขุนพลอะไรนะ
ชุติวัฒน์
ไทยอะเอ้ย
ใช่ไหมฮะ
เออมาต่อมาอ่ะ
อ้าว
คนเกาหลีคนเกาหลี
อ่า
คิมจินวุก ชายานนท์เหรอ
ชัยชัยพอะไร
ชายานนท์
ชายานนท์
ชัย
ชายานนท์
พ่อครูไม่ค่อยได้ดูทีวี
นี่น้องปากน้องฮาร์ดอยากจะท่องแฟนชานนะ เออเอาเหลือกี่คน
เออ
ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวจริงๆจริงๆเขาจริงๆเขาแอบซ้อมซ้อม
เหลืออีกกี่คน
ซ้อมอยู่
เดี๋ยวได้เห็นเดี๋ยวได้เห็น
จริง ๆอัดไปแล้วด้วย
เออ
เออ
อันนี้อ่านแล้วจริงไหมฮะ
อาจจะมีการท่องอาจจะมีการท่องแบบไหนๆหรือเปล่า
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็ออกปิดแบบเอาตอนจบเลยมา
ตอนจบ B U S
B U S
บาร์เทเวล B U S บาร์เทเวลนี่
ก็ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ น้องฮา
ขอบคุณน้องฮาร์ดมากเลย
ที่ที่ที่ช่วยโปรโมทเขมจิราของพวกเราเนาะ
ครับ
จริง ๆ อ่ะ น้องฮาร์ทเนี่ยเป็นหนึ่งใน list ที่น้ำปิงอ่ะคิดไว้ในใจแต่ไม่กล้า แต่ว่าด้วยความที่เรามี connection เชื่อมต่อเพราะว่า
ศิษย์พี่ศิษย์น้อง
เป็นรุ่นพี่เป็นพี่น้องนิจูของน้ำปิงเอง แล้วฝั่งนี้เขาก็มีแบบพี่เจฟช่วยลงอะไรอย่างงี้ครับแล้วฝั่งเราเราก็อุ้ยใครดีอะไรยังไงก็เลย
อ่า
ลองติดต่อไปแล้วน้องก็ลงให้จริง ๆ ขอบคุณมาอีกรอบนะครับ
จริงจริง
ขอบคุณ
ขอบคุณแฟนๆของแบบน้องๆน้องฮาร์ท
ใช่ขอบคุณพี่อาร์ตด้วย
แล้วมั้ง
สบายมาก
ต้องเรียกมาร้องเพลงด้วยกันแล้วมั้ง
ก็ฝากเอ่อดูเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ
อืม
อาจจะมีอะไรเปล่า เอ๊ะ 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 เอ๊ะ
เออ
พูดไม่ได้
เออหวังแล้วนะเนี่ยหวัง
แล้วไม่พูดดีกว่า
เออโอเค เอ๊ะ แฟชั่นเข้ากองของน้ำปิง เขาบอกว่ากระเป๋าหนูใหญ่มาก
โอ้โห
กระเป๋าหนูจะไปสุดใหญ่สุดที่ตรงไหน
น้ำปิงว่าของน้ำปิงมันกระเป๋าก็ไม่ได้ใหญ่นะครับใบใบค่อนข้างเล็ก ค่อนข้างเล็กเลยเป็น feel กระทัดรัด
เออ
แล้วก็ที่สำคัญข้างในค่อนข้างพร้อมออกกอง เพราะว่าขั้นต่ำเลยคือต้องมีหมอนสองใบ
อืม
อุ๊ยต้องเอาเผื่อใคร
ยัดเข้าไปในนั้นเลยเหรอ
ใช่
ไม่ตอนแรกรู้ป่ะว่าล่าสุดที่ไปหิวพี่เห็นหมอนตรงโต๊ะสองใบ แล้วพี่ก็
คุณ
หมอนไข่พี่จะเอามานอนได้ไหมเนี่ย แล้วสุดท้ายคือพี่มารู้ตอนเลิกกองแล้วว่าหมอนน้ำปิงเอง
ใช่
แล้วทำไมต้องสองใบด้วยอ่ะ
คือเวลาที่เราขึ้นรถตู้เพื่อมาที่บ้านพ่อครูเนี่ย
มันทำไม
อืม
ข้างหลังที่มันเป็นเบาะสามสามเบาะเนี่ยเรา
เขาจะวิ่งไปก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่แล้วมันจะมีหมอนหนึ่งที่วางอยู่ตรงนี้
เออ
ปึ้งแล้วมีหมอนอีกหมอนหนึ่งที่เป็นหมอนจะเป็น feel หมอนข้างวางข้างเพื่อให้มันเต็มที่อะ
อืม
เพื่อให้มันแบบมันเป็นที่แบบ
เข้าใจ
แคบๆอ่ะชอบชอบนอนในที่แคบๆ
เข้าใจ
อืม
แล้วต้องมีมีผ้าห่ม My Melody สีชมพูหนึ่งผืน
เออ
ไปห่ม แล้วก็ต้องมีแบบอะไรมาปิดตาหนึ่งแล้วก็มีตุ๊กตาบ้างบางทีอะไรเงี้ย
อืม
ก็เลยใหญ่ขึ้นเลยๆแต่ว่าล่าสุดเห็นแฟนคลับแบบ
อันนี้ก็เต็มกระเป๋า
แท็กมา บอกว่ามีกระเป๋าที่ใหญ่กว่านั้น
จริงเหรอ
เป็นกระเป๋าเดินทางนี่ใหญ่แล้วเขาบอกว่ากลัวน้องน้ำปิงเห็นน้ำปิงเห็นแล้วนะ
ผมเห็นละ เออ
ตอนนี้อยู่ใน plan ที่อยากได้อยู่ไม่รู้เขา pre-order อะไรกันยังไงตามหาอยู่
อันนี้ทุกคนรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไมเขมจิราถึงรอดเออนี่รอดจริง
เพราะว่าพกของเยอะครับ
เออ ส่วนคุณพี่ชาญ
ฮะ
พี่ชาญนี่ก็คือ ยังไงคะ เห็นว่าชอบเอาแบบว่าเข้ากองกลับบ้าน มันยังไงมันต้อง
ดูถูกแกล้ง
เก็บ เก็บเก็บหอมรอมริบจะเอาจะพาใครไปเที่ยว มีแผนจะพาใครไปเที่ยวอีกเหรอหรือยังไง
ไม่คือจริง ๆ เวลาเลิกกองเรามันไม่ค่อยเป็นเวลาเท่าไหร่ แล้วบางทีก็อาจจะดึกมากหรือบางทีก็แบบ เอาไปเผื่อตอนเช้า
เออ
เออมันก็เลยแบบแล้วข้าวกองอร่อย
อ่ะ
จริงอันนี้จริงฮะ
เออ
ข้าวกองอร่อยมันก็เลยแบบอดใจไม่ไหวจริงๆแล้วเวลาขอคือไม่ได้ขอชุดเดียว
ข้าวกล้องอร่อยมาก
ขอสองชุดตลอด เพราะว่า
ไม่ขอไปเผื่อใครหรือเปล่า
อืม
ขอไม่เผื่อเขาก็ขอของเขาเอง <laughs> เขาขอของเขาเองเขาแยกกัน
เอ้ยอ๋อโอเคแยกกัน
เออไม่ยากอะ
จริงแต่เขาไม่ไม่คนอื่นไม่เห็นเฉยๆ
อ่
อืม
แต่ผมมันจะขอตลอด
า
อืม
แต่คือไม่ใช่แผนว่าต้องประหยัดเงินเพราะว่าเดี๋ยวจะมีทริปถัดไปแล้วหรือเปล่า
ยังไม่ โอ้โห
คุณเก็บไว้ซื้ออะไรหรือเปล่า
<laughs> ไม่ไม่ไม่ก็เราเราแบ่งเงินไปแล้ว เราเราแบ่งเงินไว้เป็นส่วนๆอยู่แล้วใช่เผื่อ
อ่า โอ้
ไม่เขาอาจจะพกไป
อันนี้ใช้อันนี้เก็บ
กินตอนเล่นกอล์ฟ
สำสำหรับของขวัญเลยเหรอ
อ่ะ <laughs> รับท่องเที่ยวอะไร
เอ้ย
อ๋
อย่างเงี้ยเออ
สำหรับทริปถัดไปก็คือพร้อมแล้วครบครบแล้วที่เก็บไว้ครบแล้ว
อ
ยังไม่พร้อมเท่าไหร่เหมือนกันต้องน่าจะต้องกินกินข้าวกล่องเรื่อยๆเออเดี๋ยว
ยังไม่พอเพราะว่าไปไกล เอ
เออ
เดี๋ยวจะหอม
อแล้วส่วนทางนี้พร้อมยังพร้อมยัง
อ่ะพร้อมพร้อมอะไรอะ
เขาชวนปุ๊บพร้อมยัง
เออ
<coughs> พร้อมถ้าคิวได้ก็พร้อม
ว้
เอ
เลย
าย
ย
พร้อมไม่พร้อมกระเป๋าพร้อมยังตอนนี้กระเป๋าเก็บยัง
พ่อครูดูเลิกหน่อยเร็ว
อ่ะเนี่ย
กระเป๋าเก็บยัง
ต้องต้องดูก่อนไงว่าไปกี่วัน
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวดูเลิกให้
ดูเลิกด้วย
ดูเลิกให้
เออ
เป็นไงล่ะเรามีคนดูเลิกให้นะ
อ่ะดูดูเลย
นะ
แล้วถ้ากระเป๋าใส่ของไม่พอมายืมนี่
<laughs>
ได้
ช่วยเต็มที่
เออ
ได้
เอออ่ะแสดงว่าพร้อมแล้ว
ครับ
เก็บกระเป๋าพร้อมแล้วน้ำปิงระหว่างร่างพี่พีมกับร่างพ่อครูพลันน้ำปิงชอบร่างไหนมากกว่ากัน
พี่บีม
คำตอบนี้ต้องคิดด้วยเหรอครับ
เอออะไรนะร่างพี่เก่งเหรอ
ร่างฮาริสก็ได้ครับ
เออ
เออ
แต่ว่าแต่แต่แต่ทุกอยากให้ทุกคนได้เห็นร่างนั้นแล้วเหมือนกันนะไม่อยากพูดแต่ไม่อยากพูดแต่ว่าร่างที่ไม่ใช่ร่างพ่อครูพลันเนี่ยบอกเลยว่าโดนสาปให้ตายแล้วตายอีกแน่นอน
เออ
เฮ้ย
เออสม
ไปเข้าเพลงซะแล้ว
นี่จุจริงๆเออยังไง spoil หน่อยสิว่ายังไงร่างนั้นจะยังไงบ้าง
ถ้าใครที่ได้อ่านนิยายมาก็น่าจะพอรู้ในความเป็นแบบพระเอกพระเอกบ็อกแบ็กพระเอกพี่พระเอกโบของเรานะครับก็
ยังไง อืม
คุณดูไปก่อนเลยว่าช่วงแรกๆเนี่ยเขาจะเป็นยังไงแล้วคุณดูไปเลยว่าช่วงหลังๆเขาจะเป็นยังไงจะเห็นพัฒนาการของพ่อครูพลันอย่างแน่นอนก็
โบ
อืม
อยากให้เฝ้าสังเกตพฤติกรรมเพราะว่าแม้ว่าบางทีเขาจะทำหน้าตาดุทำคิ้วขมวดใส่เข็มแต่ว่าจริงๆมันอาจจะมีเสียงในหัวซ่อนอยู่ข้างใน
อื
เออ
ม
ลองลองถอดรหัสดูลองถอดรหัสว่ากระตุกตาซ้ายคืออะไรกระตุกมุมปากขวาคืออะไร
เออเม้มปากคืออะไร
หรือว่า เม้มปากคืออะไร
เออ
มองปากมองตาคืออะไรอะไรเงี้ยมันมันมีนัยยะซ่อนอยู่ใช่ไหมฮะ
เออ
เออใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
นี่คือนี่คืออะไรท่องท่อง
ฮะ เม้มปากครับ
เม้มปากให้ทุกคนไปถอดรหัสเอา
ครับ
item ที่ขาดไม่ได้ของแต่ละคนเวลาเข้ากองคืออะไรเนี่ยเพราะว่ายังไม่ได้ยังไม่ยังไม่ปิดใช่ปะ
ยังครับ
ยังยังครับ
ยังครับ
อ่า item แบบขาดไม่ได้เลยแต่ละคนที่ต้องพกเข้าไปอะคืออะไรอ่ะ
อุ้ย
เอ่อ เมล็ดทานตะวัน
มันยังไงสิ
จริง
จริงอันนี้จริง
ครับ
อันนี้จริงผมขอเขากินประจำ
เพราะว่ามันมันเหมือนกับว่าเราต้องใช้แบบ energy ตลอดวันอะไรแบบเนี้ยซึ่งมันเทสมันมันมันเทสมันเทสอะไร
<laughs> ประเด็น
ไม่เห็นยัง
มัน เมล็ดทานตะวันมันมันเป็นไขมันดีใช่ไหมเพราะ
อืม
อืม
ว่าเหมือนกับร่างกายเราแบบ เผาผลาญตลอดเราใช้
อืม
carb ใช้ไข
อืม
อืมอืม
มันในการแบบใช้พลังงานอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเราเหมือนกับว่าเราต้องแบบ
อืม
เติมพลังงานให้มันมันคีปไปตลอดเวลาเพื่อที่แบบจะพอสำหรับวันนั้นอะไรแบบเนี้ยฮะ
อืม
อืม
ใช่ นั่นแหละ
อืม
ครับ
ไม่ทำตะวัน
อ่ะของของพี่เติ้ลล่ะคะ
ของเติ้ลเหรอครับของเติ้ลเป็น หมอนกับผ้าห่มฮะอันนี้
อ่า
item ที่ต้องติด
สีอะไรคะสีอะไรคะสีชมพูหรือเปล่า
ล่าล่าล่าเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับแล้วแต่แล้วแต่แล้วแต่วันแต่ล่าล่าสุดนี้เป็นผ้าห่มเขมจิรา
อืม
เอ
เออ
ว้ายขายของมากชี
อ
จริงจริงจริงสวย
เสิร์ฟ
ตอนตอนนี้เปิดเปิดเปิดออเดอร์อยู่นะ
เปิดเปิดเปิดออเดอร์อยู่ซื้อได้เพราะว่าเราเราใช้กันจริงๆครับแล้ว
เปิดออเดอร์อยู่ฮะ
อ่า
ก็อีกอันหนึ่งคือแก้วน้ำเขมจิรา
เอ
เออ
เอ
เออแก้ว
อ
อ
รอดแก้วรอด
แก้วรอดแก้ว
เดี๋ยวรอ
แก้วรอดแก้ว
รอดแก้วรอด
แก้วรอแก้ว
รอด
ใช่ครับ
รอ
สวยมากสวยมาก
ขาดไม่ได้ขาดไม่ได้
ขาดไม่ได้เด็ดขาด
อืม
ของเฟิร์สล่ะคะ
ของผมก็เป็นหมอนกับผ้าห่มเหมือนกันครับ
เออใบเดียวกันกับของพี่เติ้ลหรือเปล่า
นอนใบเดียวกันเหรอ
คนคนละอันฮะคนคนละใบ
อ่า
เอาผมผมเป็นเป็นหมอนหมอนรองคอเงี้ยฮะ
อ่า
นึกว่าไอ้นี่ที่ขาดไม่ได้แบบเสื้อน้ำจิ้มไก่อะไร
แล้วก็ ก็ผ้าห่ม เออเดี๋ยวอันนั้นอันนั้นมันมีหลายหลายตัวไง
อ๋อมีหลายลาย
เออ
หลาย
ครับ
เออเอออะไรเออ
ลายหลายลายหลายแบรนด์หลายแบรนด์
ชุดเซ็ตชุดเซ็ต
แล้วก็ก็แบบว่าขนม
อืม
ครับแบบว่ามันต้องแบบว่าคอยเติม energy ไง
อืม
ผมก็เนี่ยแต่แต่หน้าเซ็ตก็จะมีขนมอยู่ตลอดผมก็จะกินตลอด
ชีวิตขาดความหวานเหรอ
ก็ขาดอยู่
เออ
ตรงไหนก่อนหนู
อ่ะ
เอออ่ะค่ะน้อง
หวานสุดแล้ว
ค่ะน้องปิงเหรอคะลูก
จริงๆก็คล้ายๆของเพื่อนๆครับแต่ว่าที่รู้สึกว่า มองย้อนกลับไปแล้วขาดไม่ได้เลยจริงๆหมอนเน่าก็ส่วนหนึ่งแต่ว่า
หมอนเน่า อ่า
เวลาอยู่หน้าเซตเราต้องมีพัดลม
อืม
เอ
พัดลมมันเล็กคือต้องถือแบบ
อ
ประกบจอเพราะว่าเราก็ถ่ายในหน้าร้อนเนาะ
อืม
แล้วบ้านพ่อครูตอนที่เราถ่ายเนี่ยมันยังไม่ได้แบบ
ครับ
full steam แบบเครื่องปรับอากาศอ่ะ
อืมอืม
มันก็ต้องแบบช่วยกันดูแลตัวเองไป
ว้าว
ก่อน
yes yes
พัดลมกับ
แล้วก็มันจะมีอีกอย่างคือหนอนส้ม
เออ
หนอนส้ม
อันนี้เราไม่ได้พกติดตัวแต่เราต้องพกติดกองคือ
ทำไมอ่ะ
เราขอร้องว่าขอที่กองมีหนอนส้มได้ไหมครับเขาคือท่อแอร์ที่แบบ
ท่อแอร์
ท่ออลูมิเนียมแล้วมีผ้าสีส้มปิดแล้วเราจะชอบเอาตัวไปใกล้ๆท่อนั้นอะไรเงี้ยเพื่อที่ได้รับแอร์เย็นๆอันนั้น
อ่า เย็นเย็น
ใช่
คือเหมือนเป็นไออุ่นจากแม่
ไอ
ไออุ่นจากแม่
ไอเย็นจากตู้
ไอเย็นอ่ะ
แสงสว่างจากอุโมงค์อะไรที่เราแบบ
อืมถ้าขาดแล้วมันจะเป็นยังไงคะขาดแล้วมันจะเป็นยังไง
ก็ทุกคนก็ต้องเติมหวานกันเยอะขึ้น
เออ
อืม
ผู้กำกับก็ต้องกินของหวานเยอะนักแสดงก็ต้องกินของหวานเยอะๆ
ใช่
อืม
เพื่อกันเพื่อให้ความร้อนไม่ต้องมากระทบถึงอารมณ์เราอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
เออแล้วแล้วหมี่ไก่ฉีกของพวกครูนี่คือเป็นยังไงคะแทนบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปได้ไหม
ประมาณนั้นครับ จริงๆก็ไม่ได้กินนานแล้วนะ
เออ
เออ
จริงจริง
ตอนนั้นก็รู้สึกว่าพ่อครูน่าจะเป็นสายแบบ healthy ครับเพราะว่า
อืมอืม
<laughs> ลองกินแล้วก็ค่อนข้างเป็นรสแบบเอ่อเขาเรียกว่าแอบจืด
ออริจิ
แอบจืด
แอบจืด
อ๋อ
ไม่
ถ้าพูดถ้า
คลีน
นี่
ตั้ง
คลีน
ไง
ตรงแอบ
คลีน
เออ
จืด
ใช่เป็นคลีนไง
healthy healthy ไง
คลีน
มัน
คลีน
รักสุขภาพไงช่วงนั้นอ่ะเป็น
clean
เออ
ห่วง
อ้าวแล้วช่วงนี้ไม่แล้ว
เอาเว้ยเอา
ฮะ
แล้วช่วงนี้ไม่แล้วเหรอ
เออช่วงนี้เติมน้ำตาลก่อนดีกว่า
<laughs> ขาดไม่ได้
หวานเหรอเพิ่มหวาน
ขาขาดหวานไม่ได้ช่วงนี้
ขาดไม่ได้
เออแต่ว่าทำให้ทำมาให้อีกเป็นไง
แต่ ก็
กินไหม
อาจจะยังนะ
อาจจะยัง
อาจจะยังอาจจะยังนะ
อ่ะอาจอาจจะสั่ง
ไม่ไม่พูดเล่น
สั่งอาจจะดีกว่า
กินได้กินได้
เอออาจจะยัง
ก็อาจจะสั่งนะอะไร
เอออาจจะสั่ง
เออ
เงี้ย
มากินกินด้วยกัน
เออแต่ชาวบ้านหนึ่งสองสามเขาบอกว่าพระเอกเขมจิราไม่เอาอะไรแล้วชีวิตนี้ติดน้องอย่างเดียว
อืม
ครับ
จริงหรือเปล่า
อันนี้เรามีอะไรจะแก้ตัวไหมคะ
อันนี้ผมแก้ตัวเลยฮะ
อืม
น้องติดผมอะผมไม่ได้
เอ้ย
เอ้ย
ติดน้อง
เอาละ
ยังไงสิ
ผมว่าน้องผมว่าน้องขาดผมไม่ได้ครับผม
ทำไมครับผมอยากรู้เหตุผลเดี๋ยวคุณลองให้เหตุผลที่มัน
เออเอออะไรจะทำให้เรามั่นใจขนาดนั้น
ฮะ
valid แล้วก็ฟังแล้วสมเหตุสมผลหน่อยครับ
ก็ด้วยด้วยความที่พอพออยู่ในกองเนี่ยเขาจะใช้ energy เยอะฮะแล้วส่วนมากเขาจะอยู่ในโหมดที่แบบมันมีความกดดันมีความเศร้าอยู่ตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ยพอพอแบบพอคัดอะไรแบบเนี้ยก็ก็ต้องหาแบบคนที่แบบอยู่ด้วยคนเล่นด้วย
อืม ฮะ เติมเหรอเติมเติม
เติมเติม
เออ
เติม
เติม
ใช่
เก็ต
เติมพี่เก่งเหรอเติมพี่เก่งเหรอ
เติมฮะคุณมาทำให้ผมตอบใช่ด้วยเหรอก็ก็ก็น่าจะใช่ก็ก็มีติดเขาบ้าง
อ่า
เออ
ฉันนั้นกลัวจะ
ไอ้ทุกคน
เฮ้ย
เอ
ติด
เดี๋ยว
อ
กลัวติดลิขสิทธิ์ก่อนตอนเนี้ย
เออกลัวติดลิขสิทธิ์
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด
ไม่ติดเหรอโอ
เออ
ไม่ติดไม่
เค
ไม่ไม่ติดเหรอ
ติด
แต่เขาติดผมมากกว่าผมยืนยันเลย
อ่า
อ่า
เอาสิเอาสิ
ผมฟังจากหลายๆสัมภาษณ์เขาบอกว่าเขาเขาก็ติดผมอยู่นี่
อืม
ใช่ไหมคุณตอบในในตอบสื่อสิ
เออตอบสิ
ก็ก็อาจจะใช่
แต่ผมมีคำถามตอนเนี้ยคือทำไมทุกคนต้องกอดอกหมดเลยเออผมอยากรู้เหมือนกัน
เกรงเกรง
เก่ง
อ๋อ
กอดตามเขาไงไม่เขาถ้าเขาเขินมาแล้วเขาจะเริ่ม
เกรงเกรงเกรง
เออเขาเขิน
กอดคน
อ๋อแล้ว
นะปะเห็นไหม
เราก็กอดนะเมื่อกี้
อาจจะเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ
ก็เราก็เขิน เราก็เขิน
อาจจะเขินอยู่
เออแต่จริงๆเราก็เห็นพี่พานเนอะพาน้องเจดแบบว่าไปดูคอนเสิร์ตไปตีแบดไปอะไรพวกนี้เราจะมีโอกาสเห็นน้องเจดไปเป็นแคดดี้ให้ทาง
ฮะ ฮะ
เอ้
มา
ย
ไม่นะ
อันเนี้ย
ไม่นะ
ไม่แต่ล่าล่าสุดเขาเพิ่งเขาเพิ่งไม่มีอะไรหรอกครับ
เออ
เป็นอะไร
พูดมาเลย
ไม่มีอะไร
พูดมาเลย
นี่ก็อยากรู้พร้อมๆกับนี่แหละทางหน้าจอ
ไม่แต่ล่าสุดเราเพิ่งไปตีกอล์ฟแล้วไม่บอกเขาไง
โอ
เอ
เอ้
้
องอหรือยัง
ย
ย
ก่อนงอหรือยัง
หา
งอหรือยัง
ไม่นะไม่นะ
เมื่อวานก็ไปทำธุระด้วยกันมาก็ คุยกันแล้วปกติแล้ว
เออเขาเขางอ
ใช่ไหมล่ะ
แล้ว
งอนแล้วครับ
งอนแล้ว
โอ้ยไม่ไม่ไม่ผมไม่
แล้วเสียง
ไม่งอนไม่งอน
เสียงตึงเลยเมื่อกี้คืออะไร
ผมไม่งอนผมไม่งอนอยู่แล้ว
อ๋อไม่งอนแต่ว่าเขางอแล้ว
ครับ
หายงอนยัง
อายแล้วครับ
อ่าไม่งอนแต่หายงอน
เสียงนะ
อาจจะยังนะ
ไม่อยากให้เขาไปเหมือนกันแบบอยากให้เขาไปไปเที่ยวไปจอยบรรยากาศ
ชวนยังชวนยัง
โอ้โหชวนหลายรอบมากเขา
ลองชวนอีกนิดนึงสิเผื่อเขาใจอ่อนนะวันเนี้ยเนาะ
ไปไหมล่ะ
เอนเกจมาแล้วนะอ่ะใจอ่อนไว้ก่อน
เออสักวันหนึ่งจริง เดี๋ยวสักวันหนึ่งไปชมต้นมงต้นไม้ไปดูแหล่งนงแหล่งน้ำอะไรเงี้ยจริง
มีน้ำด้วยเหรอ
มีมีน้ำมี enjoy
มีของกินนะ
ของกินมีมีมีเต็มเลย
กินกิน
ให้ให้เขากลับไปคิดก่อนดีกว่า
เออ
ผมว่าเขาน่าจะต้องใช้เวลา
ตอบได้เลยไหมตอบได้เลยไหม
ขอคิดก่อน
สวยเรา
แล้วมีมีมีใครรับบทเป็นลูกกอล์ฟหรือไม้กอล์ฟ คือให้เก่งน้ำปิงไปเป็นแบบไปเป็นหูเป็นตาให้
ไปเป็นไม้กอล์ฟ
ทางบ้านได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ไปเขาไปกันเองนะเดี๋ยวจะงอนอีกนะ
เออยังไงเพื่อน
อ่ะ
นะ
ก็ดูก่อน
เออ
เออ
ขอดูก่อนนะ
เออ
เชิงมาก
เอา
เอาเดี๋ยวรอลุ้นดูว่าจะมี moment นั้นไหมเออตอนจบของ อี พี หนึ่งอะที่เป็นแบบว่าผีลำพึงออกมาแบบว่า พูดว่า
หากูอยู่หรือ
เออ <laughs> อยากให้แต่ละคนพูด สู้กับผีลำพึงหน่อยสิ
ได้เลย ผมว่าผมกินขาด
โอ้ย
เฮ้ย
เอาละเอาละเอาละ
งั้นคนแรกเลยมา
ผมว่าพี่พี่กินก็สู้ผมไม่ได้
เอ้ย คนแรกเลย ยังไง ไม่ใช่ละมันไม่ใช่แบบนี้นะ
สล็อตไม่
สล็อต machine
ไม่ใช่แบบนี้
หากูอยู่หรือ
เออ
มันเพี้ยนเพียนนิดนึงเออคีย์แรกกับกับกับคีย์หลักเป็นคนละคีย์กันนะ
คีย์เนี่ยดาบพิฆาต
เหมือนตอนแรกขึ้นปุ๊บแล้วลงไง
เออ
หากูอยู่หรือ
เออ
อ่ะใครคนต่อไปดีคะ
ดูดีนะมีความเป็น
ดูดี
อ่ะไหน
ใครอ่ะนี่เหรอนี่เหรอ
เอออ่ะอ่ะพี่เต้
เนี่ยไปท่าเดียวกันเลยอ่ะบอกว่าไม่ใช่ท่านี้
อะไรนะทำไงนะ
ยังไงนะนี่นี่ปะนี่
อ๋อ
นี่
เอ้ย
ไม่ใช่
ไปใหญ่ละอันนี้ไปใหญ่ละ
อะไรอะไรอย่างงี้ปะ
อ่ะใครก่อนดีอ่ะพี่เติ้ลมาพี่เติ้ลมา
หากูอยู่เลย
นี่
เออ
ลึกๆ สุขุมนุ่มลึก
นุ่มลึกนุ่มลึกนุ่มลึก
นุ่มลึก
โอ้ยเราไปสุขุมเลยอะ
อ่ะน้องเฟิร์นพร้อมไหมพร้อมไหม
ฮะ
โอ้โหจะบิดอะไรขนาดนั้นนะหนูบิดเกินกำหนดมา
one two three action หากูอยู่หรือ
โอ้ยสงสารน้องพึงจัง
พี่กินต้องไม่เห็นนะ
เออเดี๋ยวเราจะได้ให้ทุกคนตัดสินว่าใครน่ากลัวสุดอ่ะ
เห็นไหมล่ะปิง
โอ้ยเราทุกคนทำถึงเวอร์เกิน
ใช่ไหมอ่ะ
อ่ะยังไงสิ
คาดหวังละ
พี่ลำพึงอาจจะมีบทอื่นเพิ่มมาบ้าง
อ้าวไหนยังไงสิ
หากูอยู่หรือ ลำพึงโกรธรายการ ที่ออกกฎแบบนี้ให้ลำพึงต้องมาตามหา ไปคุยกับนาโอมิไหมพลัน นี่ประมาณนี้ คุณงงว่าคุณงง
งง
ชาวเน็ตอึ้งแน่นอน ตอนนี้ชาวเน็ตต่อบทไม่ถูกจักรวาลรวมกันหมดแล้ว
เออแล้วพี่พูดอะไรอะ โอเค อ่า วันนี้ก็เดี๋ยวเราฝากให้แฟนๆติดตามเขมจิราต้องรอดของเรากันหน่อยดีกว่าค่ะ
ครับผมก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับผมตอนนี้ก็ on air อยู่ทุกวันเสาร์เวลาสามทุ่มครึ่งทางช่องวัน สามสิบเอ็ด แล้วก็สามารถรับชมย้อนหลังแบบ uncut ได้ที่ไอชีอีเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผม
เย้ ฝากด้วยจ้า
ฝากด้วยครับ